อ้าวต่อไปน้องหอยจะขับรถซาเล้งให้ทุกท่านดูนะคะ ยันดีๆ
ต่อใจพี่ว่า
<laughs> ฟังซ้ายซ้ายซ้ายมือ
อย่าบีติล่าจะสิ
อย่าฟ้าวีดอย่าฟ้าวีดเออ วีดมาเลย เออ <laughs> เบรกอยู่ขวามือ เบรกตีนอยู่ขวามือแหมเบรกอยู่ขวามือว่าตีนยากแล้ว <laughs> พี่ไปดึงถอยออกมาดูพี่
โอ้ยแม่บ่คือดอก ถอยเลยถอยที่ให้หยัง
บ่มีตัวตัวเกียร์มันเป็นเกียร์บ้าง
บอเกียร์ลง
พอแล้ว พอลงแล้วเกียร์ว่างเลย
หักข้อรถแน่ไม่ใช่ถอยไปหักมาทั้งที่
เออ
เอาสิที่เป็นแบบ
เอามือมันจะถือ
หักอีก
หักข้อไว้เออ ลงไปเลยลงไปเลย อันเพิ่นขับรถเกียร์บ่เป็นเอาเขาเกียร์หนึ่งบิดมาหาโค้งมา <laughs> ตรงตรง เหยียบเบรกเหยียบเออ
จ้ะ
โค้งอีกเหยียบเบรก
ถ้าขอปากมันก็สิหัวเลยเด้อ
มาเขาที่ข่าวให้นาง
บอเด้อ
ยิงที่บอกกล้าค่ะ
มีหน่อไม้จังแสบ
เออก็น้องใหม่ไปต้มกินอยู่เฮียนนั่นล่ะ มันคือเย็นแท้สุยาฟ้าไปหลายมันเย็น มันยังเย็นเย็นอยู่มันสิขับไปรีติหอย
ไปรอหน้าผู้อื่น
โบละ
รอหน้าไป
จากกับขี่หลอกไปเลย
แต่ว่าค่อยๆคำนั่นคุณ เขาปลามันค่ะแต่โค้งก็ได้แล้ว มันเป็นตะยานย่ามโค้งคอยว่า
บออันมันข้อแข็งจะซื้อมันเป็นรถซาเล้งไง มันเลยข้อแข็ง เอา ซื้อห้าน้อยมาเลยพี่น้องซื้อห้าน้อยซื้อเหล้าเบิ่งนี่เลขทะเบียนรถเห็นบ่
รวยรวยแล้วได้กลุ่มนะเห็นบ่
ฮะ
รวยรวย
อหย่างด้วยด้วย
อันนี้หาจัดอยู่
อ๋อ
ตรงนี้มาแต่มันหนู
เพิ่นขับว่าท่านเป็นแต่อีพี่ขับเป็นบ่พี่
ซูจี
โอ้ยอีพี่ขับเป็น ขับเป็นว่าพี่
เป็น
ขับเป็นอยู่
ขับขึ้นมาพี่ไหม ขับขึ้นมาเบิ่งดู มันตีโค้งได้อยู่ เอาเอาจะไปใส่บัดนี้
ไปเลยค่ะมาค่ะ ฉันลืมไปเลย
มันโค้งว่าได้อยู่นั่น มันไม่มีไผเปลี่ยนมาแต่อยู่ในท้องดอก <laughs> ลงอยู่เลย
นี่เป็นการช่วยเหลือตัวเองที่ดี เออเลิศ
เออคืออยู่คืออยู่ เอออีพี่คืออยู่ คือสู้มารับจัง ขึ้นไปอีก
เพราะมันแข็ง
ข้อมันแข็งมันเตะท่าเร่งละข้อแข็ง โอ้เย็นดีบางครั้งน้ำฝน
โอ้ยหน่า